ผมเหมือนรู้สึกมีอลูมิเนียมแตะเย็นๆครับ
ทั้งหมดเนี่ยคือหน่วงๆเลยแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะยังแบบชาๆด้วยอะไรเงี้ย
ตอนแรกที่ทำเสร็จใหม่ๆก็คือแสบ ถ้าเป็นถึงตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรครับ น่าจะด้านนะ
มันจะมีการยืดของหนังนิดนึงโอเคฟินฟินเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าความเสียวนี่คือ double <laughs> มันเปิดโลกอะครับมันเปิดโลกกว่าเดิม
ทำแล้วก็ล่มทำแล้วก็ล่มแต่รอบนี้คือทำแล้วมันแบบ เออเต็มที่จริงคือมันแข็งนานมาก
อืมมันเสียว เออเสียวเยอะครับเสียว เสียวมากกว่าเดิม
มันดี มันดีกว่าเดิมมากมากๆเลยครับจริงๆคือแบบ happy มากครับ
รวมทุกข้อคำถามขริบน้องชายเจ็บมั้ย น่ากลัวหรือเปล่า ขริบแล้วดียังไง ตอบทุกข้อสงสัยโดย เอช ดี Mall โดยเราได้รวบรวมอาสาสมัครทั้ง สาม คนที่เคยขริบในรูปแบบที่ต่างกัน มาให้คำตอบคุณแล้วที่นี่
ขริบมานานแค่ไหนแล้วอ่าสี่เดือนครับ
เกือบสิบปีแล้วตั้งแต่สามสิบสองแล้วตอนนี้ก็สี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดแล้ว
ตั้งแต่เด็กแล้วครับ ตั้งแต่ประมาณอายุเจ็ดขวบอะครับ ทำตอนนั้นราคา จำไม่ได้อะครับ
เป็นเคสรีวิวครับผมแต่ว่าที่คลินิกที่ผมทำอะครับผมราคาที่ สองหมื่น บาท
ตอนนั้นทำมา สองพัน เป็นโรงพยาบาลรัฐ สองพัน
ขริบเพราะอะไร ปัญหาของผมคือตรงหนังหุ้มปลายอะครับผมมันถอกลงมาแล้วมันไม่สุดครับแล้วที่มันมีรอยขอบขาวๆครับผมเหมือนรอยที่จะแตกมันเจ็บอะครับผมมันเหมือนรอยถลอกผมคิดว่ามันเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตมากเพราะว่าพอเป็นแผลทีนึงมันก็จะแสบมันเหมือนแบบเป็นเป็นไส้กรอกครับผมแล้วก็เอาหนังยางมารัดพอมันแข็งตัวก็รัดเจ็บครับทรมานมากครับผมก็เลยไปไปศึกษาหาข้อมูลทีเนี้ยพอหาหาไปอ่ะโอเค รู้แล้วว่าการขริบคือทางออกตัดสินใจ ทำ
มันมีปัญหาคือเส้นสองสลึงอะมันตึงคือหัวเปิดปกติมันเหมือนประมาณเนี้ยเข้าใจป่ะแต่พอตัดก็มันจะอยู่ประมาณเนี้ยอ่ะเราก็ถามหมอเออหมอขริบเลยได้ไหมอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมาแก้หลายรอบหมอบอกว่าขริบเลยได้ ก็จ่ายทีเดียวเลย
เป็นเรื่องของความสะอาดอะครับ
มันจะมีทั้งแบบธรรมชาติทั้งแบบขริบไร้เลือดแบบไม่มีแม็กแล้วก็ขริบไร้เลือดแบบมีแม็ก
คือตอนนั้นของผมยังไม่มีไร้เลือดไร้เลือดเพิ่งจะมีมาสักปีสองปีให้หลังมานี่เอง
ไม่น่าจะเจ็บแล้วก็แผลครับผมมันก็จะฟื้นฟูได้เร็วเขาก็มีรายละเอียดว่าไอ้มีแม็กเนี่ยคือมันจะ support แม็กมันจะไม่เจ็บแต่ถ้าเป็นแบบมีแม็กแม็กมันก็ไม่ได้ทิ่มหนังโอเคอันนี้น่าจะ safe สุด อันดับแรกคือส่งรูปทางไลน์ครับให้ถอกลงตอนอ่อนเพื่อที่ว่าอาจจะดูว่ามันมีรอยตรงไหนตอนอ่อนอ่ะไม่เห็นไปเห็นตอนแข็งก็คือโอเคอันเนี้ยทำทำแล้วจะดีครับ
ตอนไปหาหมอก็ถอดกางเกงให้หมอดูว่าเอออาการมันเป็นยังไงมีปัญหาตรงไหนที่จะต้องแก้ไขบ้างตอนนั้นก็เขินหมอแต่ก็เอออารมณ์นั้นคือแบบมันกลัวมันตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับ
ถอดเสร็จปุ๊บก็นั่งบนเตียงแล้วเขาก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็มีผ้าฆ่าเชื้อครับผมมาลองแล้วสักพักหนึ่งก็จะมีหมอผู้ช่วยต่างๆคือแบบมาลุมเขาก็จะ ดูแล้วว่าจะทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะวางแผนอ๋อแผลตรงไหนจับดูปุ๊บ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 ดู
ที่อายคือพยาบาลเป็นผู้หญิงแล้วก็ให้ถอดกางเกงเสร็จก็นอนแบบคือมันจะรู้สึกเย็นๆเพราะว่ามันเขินด้วยแล้วก็แอร์ก็เย็น
มีพยาบาลผู้หญิงเขินไหมไม่เขินครับเพราะผมคิดว่าเขาเห็นมาเยอะแล้วเขาได้รับหน้าที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องเขินอะไรเลยในห้องนั้นสบายๆเลยครับในห้องนั้นคือแบบไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย
โอ้ไม่เขินเลยครับชิลมากพยาบาลก็น่าจะผู้หญิงทั้งหมดแต่ไม่เขินเลยเพราะว่าเด็กครับ
จัดการเลยครับยาชาหนึ่ง สอง สาม สี่
ฉีดยาชาครับจำได้ว่าฉีดยาชา
คือตอนฉีดไปเข็มแรกครับเขาก็ถามว่าเจ็บไหมคะบอก ไม่เจ็บครับ
เข็มแรกเนี่ยมันจะปวดเพราะเขาจะฉีดตรงโคนแต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างอ่อนใช่ไหมความรู้สึกเนี่ยมันจะเหมือนฉีดยาชาฟันถอนฟันคุดอะไรพวกนี้ครับเข็มมันจะใหญ่กว่าเข็มฉีดฟันคุดแน่นอนยาชาออกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วแล้วเนี่ยพยาบาลก็ถามยังรู้สึกไหมคะโดยการจับเรารู้สึกนะว่ามีการจับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกทั้งหมดเพราะว่ามันยาชาเริ่มเริ่มออก
แล้วเขาก็เริ่มทำครับผมจังหวะผมนอนครับแล้วเขาก็ปิดตรงนี้ผมก็วางมือว่าผมก็ไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็นอนคุยกับพยาบาลคุยนู่นนี่อะไรแกก็เขาก็ชวนคุยไปเรื่อยครับ
ตอนหมอตัดนะครับก็เรารู้สึกว่าเหมือนมีมีเลือดแต่ว่าเราไม่เห็นเลือดเพราะเรานอนใช่ไหมครับแต่เรารู้สึกมีน้ำไหลลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีเส้นเส้นเลือดใหญ่แล้วก็เส้นเลือดฝอยอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
แต่ทำไปสักพักเนี่ยผมเหมือนรู้สึกว่ามีอลูมิเนียมอะแตะกับเนื้อแล้วผมก็บอกหมอครับผมเหมือนรู้สึกมีอลูมิเนียมแตะเย็นๆครับเขาก็จิ้มใหม่ จิ้มยาชาอีกรอบนึงก็นั่นแหละครับสองรอบของผมโดนทั้งหมด แปดเข็ม ประมาณนึงเลยครับไม่แน่ใจว่าสี่สิบหรือหนึ่งชั่วโมง
ก็ทำอยู่ประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงอะครับหมอก็ทำแล้วก็เย็บๆเลยเสร็จ
ถ้าเป็นภาพจำผมเนี่ยก็คือว่าคือเหมือนนอนอยู่บนเตียงก็มีหมอมาก้มมาแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเขาทำยังไงนะแล้วก็ภาพก็ตัดไปมาทีก็คือพ่ออุ้มกลับบ้านแล้ว
ของผมเอาออกครับเพราะผมบอกว่าเอาออกให้ผมหน่อย ผมรำคาญหมอก็กรีดตัดออก
เส้นสองสลึง คืออะไรครับ ไม่น่ามีมั้งครับ ไม่น่ามีแล้ว
หลังทำเสร็จทันทีรู้สึกยังไงบ้างส่วนตัวผมจะรู้สึกหน่วงหน่วงชาชาเดินยังไม่ค่อยเป็นจังหวะครับคือขามันก็จะเดินไม่ค่อยเป็นแป๊บหนึ่งอะครับผมมันมันเหมือนมันชาตรงนี้ก็จริงนะแต่ว่าตรงช่วงเนี้ยมันก็ขยับได้แต่มันก็ยังแบบแปลกๆครับเหมือนมันจะร่วงหล่นตลอดเวลาจังหวะที่ต้องใส่เกงในครับผมต้องจับน้องตั้งขึ้นตอนนั้นพยาบาลบอกว่ามันจะได้ไม่ไหลลงไปเพราะว่าเลือดมันอาจจะมีเลือดที่แบบคั่งอยู่หน่วงหน่วงแต่มันไม่จุกครับ
ตอนทำเสร็จเนี่ยพยาบาลก็ให้นอนพักครู่หนึ่งครับประมาณสักสิบนาทีได้ครับเพื่อให้แบบเราฟื้นตัวแล้วก็เหมือนให้เลือดหยุดไหลอะไรประมาณนี้ครับตอนนั้นยังชาๆแต่มันจะเริ่มแสบๆนิดๆแล้วครับเหมือนโดนมีดบาดเล็กๆก่อนตอนแรกมันจะบวมนิดนึงเพราะว่าหลังผ่าตัดแผลมันจะเริ่มอันนั้นละแต่ยาชายังชาอยู่นะครับแต่ว่าตรง รอยรอยผ่าตัดเนี่ยมันจะเริ่มเจ็บเล็กๆแค่นั้นเอง กลับบ้านมาตอนยาชาหมดฤทธิ์คือ นรกครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ รู้สึกแล้ว ว่ามันเจ็บ
มันปวดมากแล้วก็เหมือนโดนมีดบาดเป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตแล้วก็รู้สึกตกใจกับเลือดที่ซึมออกมาที่ผ้าก๊อซเพราะว่าเลือดมันแดงมากแต่ตอนนั้นเริ่มปวดเพราะว่าเหมือนยาชาเริ่มหมดฤทธิ์ลงเรื่อยๆครับมันจะเริ่มปวดทั้งหมดเนี่ยคือหน่วงๆเลยแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะยังแบบชาๆด้วยอะไรเงี้ย
น้องมันจะแข็งตลอดเวลาพอมันแข็งมันก็จะเจ็บเพราะมันมีแม็กมีรองแม็กเขาบอกว่าเอออย่าพยายามให้น้องแข็งนะมันพยายามไม่ได้จริงคือมันมันมัน control ไม่ได้แล้วมันทั้งเจ็บทั้งหน่วงทั้งจุกทั้งอะไรก็ไม่รู้ครับสารพัดที่จะรู้สึกเลย
กลับมาเนี่ยยังไม่รู้สึกเจ็บแต่ว่าพอผ่านไปสักวันสองวันเนี่ยเริ่มรู้สึกเจ็บแล้วแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไม่กล้าฉี่เพราะว่ากลัวเจ็บแต่ว่าพอผ่านไป สองสาม วันนี้พอเริ่มจะเดินได้แล้วก็ไปเล่นเกมตอนติดเกม ใส่ผ้าแบบเหมือนสโลงครับแล้วก็ซ้อนจักรยานไปเล่นแต่ว่าทุกครั้งที่สโลงโดนก็จะเจ็บแสบ ต้องดึงตลอด
ฉี่ได้ปกติครับไม่ปวดไม่แสบเพราะว่ามันไม่ได้ไปรบกวน ท่อปัสสาวะ
คือผมมาซีเรียสมากครับเรื่องเรื่องความสะอาดทีเนี้ยผมก็เลยอ่ะทักไปหา พี่เขาบอกว่ามันมีเลือดตรงผ้าก๊อซอะครับเขาบอกว่าอ๋อมันปกติแต่ถ้าแบบไม่สบายใจอยากจะเปลี่ยนผ้าก็คือเปลี่ยนได้ที่คลินิกสาขาใกล้บ้านก็ไปล้างแผลพี่บุรุษพยาบาลเขามาถอดอันเก่าออกให้เขาพันแน่นเลยก็คือบล็อกแบบบล็อกจริงๆครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนเลยตอนที่ลอกออก เจ็บ มากเพราะว่ามันจะมีฐานรองแม็กมันมีแม็กผมคิดว่าไอ้ตรงที่มันเจ็บมากน่าจะไปเกี่ยวกับแม็กหรืออะไรต่างๆดึงเลยถ้ามันไม่ดึงมันค่อยๆมันก็อยู่อย่างเงี้ยก็จึกมาจบ เจ็บ เจ็บครับ ยาทาไม่มีครับมีเป็นยากิน
ไม่มียาทาครับมีแต่ยากินจะเป็นยาแก้ปวดกับยาฆ่าเชื้อพวกนี้ครับ
ยาทานี่ไม่น่ามีแต่ว่าถ้ายากินก็เป็นเหมือนยาแก้ปวดพาราอะไรเงี้ยครับ
การดูแลก็อย่าให้โดนน้ำครับตัวนี้เราก็ต้องหาวิธีจัดการเองว่าอาบน้ำยังไงให้แผลไม่โดนน้ำอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องใช้ผ้าเปียกเช็ดหน้าเช็ดรอบๆเช็ดข้างๆน้องห้ามโดนน้ำเลยครับรักสะอาด
ก็หาถุงแล้วก็เอาหนังยางมามารัดแบบให้ถึงโคนอะไรเงี้ยครับไม่ให้โดนน้ำเพื่อแผลแห้งแผลแห้งเนี่ยมันจะหายเร็วก็บวกกับการดูแลอะไรพวกนี้ครับทำแผลเองเช้าก่อนนอนอะไรพวกนี้ครับล้างเสร็จก็เปลี่ยนผ้ากงผ้าก๊อซเองอะไรเองอะไรเงี้ยครับเป็นประสบการณ์ที่แปลกดีคือมานั่งล้างแผลตัวเองนั่งแบบสารวนอยู่กับแผลตัวนี้ครับ
พอผ่านไปประมาณ สี่ถึงห้า วันนะแม่เล่าให้ฟังว่าพอมันเริ่มแห้งเนี่ยเขาจะให้แช่น้ำด่างทับทิมเหมือนเป็นกะละมังให้ผมลงไปนั่งเลยฆ่าเชื้อแล้วก็ทำให้ผ้าก๊อซมันค่อยๆลอกออกมาแล้วเขาค่อยๆดึงออกมา บวม บวมแต่ว่ากี่วันผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า วันแหละมั้งครับ
บวมมันแดงๆแล้วมันก็ดูแบบเอ๊ะมันบวมนะมันบวมหรือเปล่าแต่ผมว่ามันบวมอ๋อมันเป็นอาการบวมแต่จะหายภายในสองอาทิตย์ ใส่กางเกงในปกติครับเพียงแต่ว่าต้องจับน้องตั้งขึ้นใส่กางเกงในที่มันกระชับหน่อยครับไม่ไม่รัดเกินไม่ยานเกินเอาให้มันพอดี
ก็ใส่นะครับ ต้องใส่ตัวที่ใหญ่กว่าไซส์ปกติหนึ่งไซส์ เพราะว่าแผลเราอะถ้าเกิดมันยังมีเลือดซึมอยู่อะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะกางเกงตัวนอกเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนช่วงที่แผลยังตอนเช้าผู้ชายจะแข็งตัวเจ็บไหมเจ็บครับ
อันเนี้ยจะทรมานมากเพราะว่าแผลมันจะตึง
จะรู้สึกเจ็บเหมือนมดกัดประมาณ สามสี่ ตัวครับพร้อมกันเจ็บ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 ตรงนี้แล้วก็มันก็จะหน่วงหน่วงพยายามที่จะเอาลงมันก็ control ไม่ได้ตั้งแล้วก็หดอยู่อย่างนั้นครับแล้วก็เจ็บหายเจ็บหายอีกสักพักมันก็จะหายไปครับ
ตอนแผลที่ยังไม่แห้งเนี่ยเวลาแข็งตัวจะปวด เพราะว่าแผลมันมันรั้งอะครับ แต่พอเราตื่นแล้วสักพักหนึ่งเวลามันหดตัวลงอะครับ มันก็จะค่อยๆดีขึ้น เอ่อ เบาลงในหลายๆวันต่อมา
ตอนนั้นไม่รู้มันคงไม่มีอะไรมาทำให้แข็งตัวครับตอนเด็กๆจำไม่ได้ครับ
แผลหายดีแล้วชอบไหม ชอบมากครับ คือชอบเลยคือทุกอย่างมันดีไปหมดเลยครับมันเหมือนแบบอันนี้แหละที่ต้องการจริงๆ
มีรอยแผลเป็นครับตรงตรงที่ตัดมันก็มีรอยแผลเป็นเหมือนนูนๆนิดๆหน่อยๆครับ
มีรอยแผลเป็นครับ เป็นรอยหนังที่ชั้นในกับชั้นนอกที่หมอเขาเย็บติดกันนะครับ
แผลเป็นถามว่านูนไหมมันนูนครับแต่มีทางแก้คือทาฮีรูดอยครับผม ตอนทำเสร็จแล้วไปเสียดสีกับกางเกงในรู้สึกจักจี้ไหมกับกับกางเกงในนะครับไม่รู้สึกว่าจักจี้ไม่รู้สึกว่าเสียวหรือแข็งตัวแต่ถ้าใส่กับกางเกงรัดกล้ามหรือที่ไม่ได้ใส่กางเกงในใส่บ็อกเซอร์อย่างเงี้ยโอ้โหเดินเดินไปนี่คือแกว่งเลยครับน้องมันก็แข็งขึ้นมาเองอ่ะแบบแข็งแบบเออแข็งอ่ะ sensitive มาก
ตอนแรกๆก็จักจี้มากยิ่งตอนแรกที่ทำเสร็จใหม่ๆก็คือแสบแต่ว่าพอเริ่มหายก็เป็นจักจี้แต่ว่าถ้าเป็นถึงตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรครับ น่าจะด้านนะครับ
สัมผัสเนี่ยถ้าเกิดใช้งานเนี่ยมันก็จะเสียวๆ มันจะฟินๆอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคูณไปเลยแบบสามเท่า เซนซิทีฟมาก ใส่กางเกงในเองเนี่ยมันจะเสียว คือแบบขยับตัวนิดเดียวก็คือเสียวเลย คือแบบจะแข็งตลอดเวลา แต่ไม่ใช่เสียวแบบต้องเอ่อวอนขนาดนั้นนะครับ แต่ความรู้สึกคือมันมันเสียว เสียวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขริบไปแล้วเสร็จเสร็จยากไหมอึดขึ้นจริงไหมอึดขึ้นจริงครับเสร็จยากขึ้นจริงครับผมมันไปยาวๆเลยครึ่งชั่วโมงไปเลยครับผมแล้วผมแบบ happy มากบางทีแบบสามนาทีห้านาทีคือต้องเร่งแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะแบบมันเจ็บ
ไม่ได้อึดขึ้นนะครับ มันเสียวง่ายมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ผมไม่เคยสังเกตตัวเองนะว่ามันเสร็จยากจริงไหมเพราะว่ามันก็มีทั้งช่วงเวลาที่เร็วบ้างช่วงเวลาที่อึดบ้างเงี้ยครับเลยไม่ได้รู้ว่า <laughs> มันช่วยหรือเปล่า
รู้สึกแตกต่างมาก <laughs> มันมันเสียว เออเสียวเยอะครับเสียว เสียวมากกว่าเดิม
ผมว่ามันฟินมาก เพราะว่าครั้งแรกพอผมทำเสร็จผมช่วยตัวเอง อันนั้นก็คืออีก feel หนึ่ง แต่ feel ที่มีเซ็กครั้งแรกครับ มันมันสุดสุดจริงๆ มันไม่แบบว่าปกติทำแล้วก็ล่มทำแล้วก็ล่ม แต่รอบนี้คือทำแล้วมันแบบ เออ เต็มที่จริงคือมันแข็งนานมาก แล้วมันไม่มีปัญหาที่แบบตกกลางทาง
แต่ช่วงแรกๆหนังหนังที่หมอเย็บอะครับมันจะยังไม่ไม่ยืดไม่ขยาย ยังเหมือนยังงงกับเครื่องมือใหม่อะครับต้องเรียนรู้ว่าเออต้องใช้ยังไงให้มันแบบว่าฟินเหมือนเดิมหรือว่าใช้งานยังไงให้มันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับอยู่ไปเรื่อยๆอะครับมันจะมีการยืดของหนังนิดนึงโอเคฟินฟินเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าความเสียวนี่คือ double <laughs> มันเปิดโลกอะครับมันเปิดโลกกว่าเดิม
อืม ยังไม่เคยครับ
แฟนนั่นแหละครับเขาให้ไปทำ <laughs> เพราะเขาบอกว่าของผมอ่ะมันมีกลิ่นที่แบบเพราะว่าด้วยความที่ว่าออกกำลังกายด้วยแต่ผมอ่ะล้างแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบล้างจะล้างได้ครับแต่สักพักหนึ่งเอามาแล้วฮอร์โมนมั้งครับหรือแบบบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันมันจะต้องมีกลิ่นอะไรเงี้ยแต่หลังที่ทำมาปุ๊บกลิ่นนั้นมันหายไป มันดีมันดีมาก
เขาบอกว่าสัมผัสมากกว่าเดิมครับเพราะว่าไอ้ตัวเห็ดอะครับขอบเห็ดอะไรเงี้ยมันไปสัมผัสมากขึ้นใช่ไหมครับเขาจะรู้สึกว่าเออเหมือนมันเหมือนมันใหญ่ขึ้นในส่วนของเขาไม่ใช่ของเราแต่ของเรารู้สึกว่ามันเหมือนเดิมแต่มันเพิ่มเติมคือความความฟินความเสียว มันมันอยู่
ไม่ชอบอะไรในการขริบเหรอขอคิดนิดนึงนะครับ ผมว่าผมชอบทุกอย่างเลยอะ
ไม่มีข้อเสียนะครับ
อืม ไม่มีอะไรไม่ชอบเลยครับ ชอบทุกอย่าง ชอบทุกอย่างเลย happy ครับ
ผมน่าจะไม่มีความรู้สึกไม่ชอบเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนยังไม่ขริบมันเป็นยังไงแต่ว่ามีเรื่องที่ชอบอยู่ครับ การขริบเนี่ยทำให้ผม เป็นแชมป์ฉี่ไก่เป็นแชมป์ฉี่ไก่ ตอนประถมจะมีแข่งกันฉี่กับเพื่อนนะครับผมนี่ไกลที่สุดเลย
เพื่อนนี่ได้แค่แบบสองสามคืบแล้วผมคือถึงเพดานเลย
ใช่ครับ ใช่ผมแบบไล่สเกลขึ้นมาถึงเพดานเพราะว่าของผมไม่มีอะไรมาบดบังไง มันพุ่งตรง ผมว่าเรื่องที่พอจะบอกได้ว่าข้อดีของการขริบก็คือเรื่องความสะอาดแหละครับมันทำความสะอาดได้ง่ายผมไม่รู้ว่าความสกปรกตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดได้ไม่ดีพอเนี่ยมันจะส่งผลต่ออะไรหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยก็มันทำให้สะอาดมากกว่าเดิมครับเวลาล้างก็ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก เวลาฉี่ก็ไกลด้วย
เออ มันดี มันดีกว่าเดิมมากมากๆเลยครับจริงๆคือแบบ happy มากครับ
เพราะว่ามันช่วยรักษาความสะอาดได้เยอะมาก เพราะว่าท่านนึกภาพถึงคนที่ไม่ได้ขริบเนี่ยมันก็คงจะมีหนังห่อหุ้ม ทีนี้เวลาฉี่เนี่ยมันก็คงจะแบบมีอะไรตกค้างถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบดึงมาเพื่อทำความสะอาดดีๆเนี่ยก็คงสกปรก แต่ว่าถ้าเกิดขริบแล้วเนี่ยมันไม่มีตรงนั้นหุ้มแล้วเนี่ยมันก็สามารถแบบล้างได้ง่าย ใช้มือถูๆได้เลยสะอาดครับ
มันสบายมากครับล้างก็ง่ายเนี่ยมันก็แค่ล้างมันเหมือนแบบเหมือนเราถูสบู่แบบคือมันไม่ต้องแบบถอกลงมาแล้วก็ล้างเสร็จก็กลับขึ้นมาใหม่
งานขริบเนี่ยมันทำให้แห้งแล้วก็ง่ายแล้วก็โรคที่ที่เสี่ยงของของผู้ชายที่ไม่ได้ขริบเนี่ยมันก็คือตัดออกไปได้เลย
เออทำเถอะ ทำไม่มีปัญหาก็ทำผมบอกเลยว่ามันควรที่จะต้องทำกันทุกคน
ผมแนะนำให้ขริบนะครับใครที่กลัวเจ็บอย่าเพิ่งกลัวครับเพราะว่าการขริบสมัยนี้ไม่น่ากลัวผมแนะนำให้ขริบนะครับ
ผมแนะนำครับ
ผมแนะนำครับ
หนึ่งในทางเลือกที่ช่วยให้การทำความสะอาดและรักษาสุขอนามัยทางเพศทำได้ง่ายขึ้น ทำได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ลดโอกาสการเกิดโรค ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ด้วยการขริบ เลือกผ่าตัดกับ HDcare ให้การผ่าตัดครั้งสำคัญของคุณไม่ยุ่งยาก ไม่น่ากลัว มีพยาบาลช่วยดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ คอยตอบทุกข้อสงสัย ฝังมุกมาขริบได้ไหม ขริบแล้วจะมีแผลเป็นหรือเปล่า แล้วหลังขริบถ้ามีเลือดออกควรทำยังไง ทักปรึกษาพยาบาลของ HDcare วันนี้ได้เลย